สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย ยินดีต้อนรับสู่ Joy Lifestyle นะคะ วันนี้จะพาไป hiking นะคะ ที่Rattlesnake Lake นะคะ จะเป็นยังไงตามไปดูกันค่ะ
แต่เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันแป๊บหนึ่งนะคะ
เราเติมเป็นตัวพรีเมียมนะคะ อยู่ที่ 5 เหรียญราคานะคะ 5 เหรียญ 63 เซนต์ ที่นี่เติมน้ำมันเราต้องทำเองนะคะ ไม่มีคนบริการในปั๊มเหมือนเมืองไทยนะ
ปั๊มนี้ชื่อว่า Fred Meyer นะคะ ปั๊มนี้เนี่ยมีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะ ถ้าเราซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราก็จะได้ point ไว้เป็นส่วนลดในการเติมน้ำมันนะคะ
Play this at like 4 speed.
นี่หนึ่งถังของเราอยู่ที่ 7 แกลลอนนะคะ ทั้งราคาทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ 39 เหรียญ 36 สตางค์
ตอนนี้เราอยู่ที่ Starbucks Drive Thru นะคะ เราจะมารับอาหารเช้าของเราที่เราสั่งไว้ก่อนนะคะ
Oh, that's okay.
All right. All right. Have a great weekend, guys.
Thank you, you too.
Thank you.
Thank you.
ตอนนี้เราอยู่ที่ Rattlesnake แล้วนะคะ trail นี้มีความยาวทั้งหมด 5.3 ไมล์นะคะ หรือประมาณ 7-8 กิโลเมตร ก็สาเหตุที่ชื่อว่า Rattlesnake ก็เพราะว่า trail เนี้ยมันจะแบบว่าขึ้นไปคดเคี้ยวเหมือนตัวงูนะคะ เขาก็เลยตั้งชื่อว่า Rattlesnake Trail เดี๋ยวขึ้นไปดูกันค่ะ ตามมาค่ะ เทรลนี้จะเห็นหินแบบนี้เยอะเลยนะคะ เนี่ยแล้วก็มีมอสขึ้นตามหิน นี้เป็นความอุดมสมบูรณ์ของป่านะคะ ดูได้จากมอสนะ เนี่ย มอสจะขึ้นตามความชื้นนะคะ นี้หินนี้ก็ต้องชื้นเนาะเนี่ย หินแบบนี้เยอะมากนะคะเทรลนี้ เราเดินมาได้ 45 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้ น่าจะได้ครึ่งทางแล้ว แต่คือเทรลนี้คือแบบว่า เดินขึ้นเขาตลอดเวลาเหนื่อยมาก ตอนนี้พักอยู่นะคะ เดี๋ยวไปต่อกันค่ะ เราขึ้นมาถึงจุดสุดยอดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงจุดข้างบนชมวิวแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้ว เดี๋ยวเราจะนั่งอยู่ตรงนี้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ hike down ลงไปที่เดิมนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ
ตอนที่เราขึ้นมาถึงเนี่ยมีหมอกหนาเลยนะคะ แล้วก็มีฝนตกบางๆด้วย นี่อันนี้เป็นตอนเช้าอยู่นะ ประมาณ 8:30 นะคะ พอเริ่มสายหน่อยเนี่ยหมอกก็เริ่มจางลงนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะมองเห็นทะเลสาบ แล้วก็มองไปไกลกว่าทะเลสาบตรงเขาเล็กๆตรงนู้นได้อีกนะคะ มองได้เห็นชัดขึ้นนะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เดินออกมาจาก trail แล้วนะคะ เรากำลังจะกลับบ้านนะคะ ขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ